ไปรู้จักกับลูกเลือดครับผลไม้ป่าหายากพื้นถิ่นจังหวัดพังงาเขาบอกว่ารสชาติเปรี้ยวอมหวานที่ตอนนี้ออกสู่ตลาดแล้วราคานี้สูงเอาเรื่องนะครับอยู่ที่กิโลกรัมละ 120-200 บาท ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปีครับที่จังหวัดพังงามีหลายคนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงต่างเฝ้าลิ้มชิมรสลูกเลือดผลไม้ป่าหายากชื่อแปลกรสชาติเปรี้ยวอมหวานผลจะมีลักษณะคล้ายกับลูกหว้าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลูกเลือดก็เพราะผลสุกจะมีสีแดงเข้มอมดำผลเนี่ยจะมีความฉ่ำเมื่อนำมาคลุกกับพริกเกลือแล้วก็กัดเข้าไปในปากแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำแดงๆไหลออกมาจึงได้ชื่อว่าลูกเลือดนั่นเองครับ
ซึ่งอดีตนะคะจะมีเฉพาะในป่าเท่านั้นค่ะ แต่คนรุ่นก่อนเมื่อเก็บมารับประทานก็จะมีการทิ้งเมล็ดไว้ตามข้างบ้านหรือตามในสวน พอต้นเจริญงอกงามก็อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้เก็บกินและขาย โดยไม่ต้องเข้าไปหาถึงในป่า ปัจจุบันผลของลูกเลือดนะคะ เป็นที่ต้องการของตลาดมีการสั่งจองกันจนไม่พอขายค่ะ เวลาเก็บก็ต้องใช้ไม้ไผ่ยาวๆนะคะ สอยกิ่งลงมา ส่วนที่อยู่ที่สูงมากก็จะต้องใช้คนปีนขึ้นไปละค่ะ ราคาขายช่วงออกตลาดใหม่ๆนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ 120-200 บาทเลยทีเดียวค่ะ
ชาวพังงารายหนึ่งเล่าครับว่ามีต้นลูกเลือดอยู่หน้าบ้านสูงเกือบ 20 เมตร อายุมากกว่า 300 ปีแล้วก็เห็นมาตั้งแต่จำความได้ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ช่วงเดือนธันวาคมถึงมกราคมของทุกปีมันก็จะออกลูกแล้วก็ออกผลผลิตให้ได้เก็บเกี่ยวระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ปัจจุบันนี้เขาเก็บขายออนไลน์เลยนะคุณ ในราคากิโลกรัมละ
ค่ะ
120 บาท บอกว่ามีเท่าไหร่ก็ขายหมดครับ ส่วนท้องตลาดเนี่ยราคาจะอยู่ที่แพงหน่อย 150-200 บาท ส่วนใหญ่จะนำมานิยมคลุกกับพริกเกลือรับประทาน เขาบอกว่ารับประกันได้ว่ารสชาติเด็ดไม่เหมือนผลไม้ทั่วไปจริงๆครับ
อยากได้ชิมจังเลย <laughs> ดูน่าอร่อยนะคะ
เขาบอกว่าเปรี้ยวอมหวานนะคุณ
อืม